เลยเหรอ แล้วกูจะกินยังไงเนี่ย ฮัลโหล
ฮัลโหลพี่ขึ้น stream ยังไง
มึงไม่แหกตาดูการแจ้งเตือนเหรอวะเย็ดแม่ฮะ
พี่ผมโดนแบนอ่ะ
โดนแบนมึงก็ผูกคอตายดิโทรมาหาพ่อมึงนะ กูถาม เหี้ย อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อโทษทีครับโทษทีโทษทีปกติผมไม่ด่าคนดูอยู่แล้วเมื่อกี้การแสดงครับการแสดง ไม่เคยด่าคนดูหรอกเวลาคนดูโทรมาถามไถ่ว่าเออเมื่อไหร่ stream อะไรอย่างเงี้ย ไอ้เหี้ย stream กูเปิดมาแล้ววะเนี่ยลืมดูว่าตัวเองเปิด stream แล้ว เมื่อกี้การแสดงครับผมไม่เคยด่าคนดูหรอกผมก็เห็นคนดูเป็นเหมือนแบบอุ๊ย อ้าวไอ้เหี้ยเอ้ย ทำไรครับ ไอ้เต้า ไอ้เต้าทำไร เอาจะหนีไหมอ่ะโอ้จะหนึ่งหนึ่งแล้วเนี่ยหนีไหมมานี่
หนึ่งหนึ่งชัวร์
อ่าหนึ่ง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 จริงๆไม่ลุมไม่ลุมมาหนึ่ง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 มาหนึ่ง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 
ไปเรียกเพื่อน ขอเก็บรถก่อนถ้างั้นอะ
ใครอ่ะ
อ่าได้ได้อ่าได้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 เฮ้ยบอสหลบกูจะหนึ่งหนึ่งเขากูจะหนึ่งหนึ่งเขาก
ขึ้นดิ พี่บอลูเพื่อนโดนพี่เสียเวลาพี่ไปอุ้มดีกว่าพี่บอล
จะหนึ่งหนึ่งเขา เออเนี่ยนี่ไง
เพื่อนอ๋อโอเคอ่ะเด็ก
มึงไม่เห็นเหรอเนี่ยกูทำอะไรอยู่เนี่ย
ให้ ตายอ่ะพี่บอล ผมไม่มีอาวุธนะเว้ยอืมนั่นไงไอ้สัตว์ ฮัลโหล
แล้วมึงไม่ฆ่ามันเลยควายเฮ้ยแล้วใครโทรมานักหนาวะยัดแม่โอ้
ไอ้ที่เสียเวลาพี่
มึง <laughs> มึงชุบเลยเขาไม่อุ้มเขาไม่อุ้มกูเขาไม่อุ้มกู
มันไม่ทันไงมันจะหนีแล้วน่ะ
เออปล่อยมันหนีไปมันมีเวลาคุกอีเหี้ย
ใช่เหรอ
เออ
โอเค
ชุบกู